ครับวันนี้เราอยู่กับช่อง Tooomz Channel นะครับ และช่วงนี้คือ วันนี้นะครับเราอยู่กับไม้ตั้งกล้องนะครับ Ulanzi Go-Quick 1.4 เมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรีวิวกันเลยครับ โดยขาตั้งกล้องอันนี้นะครับ สามารถย่อได้เล็กเพียง 30 เซนติเมตรนะครับ และขยายสูงสุดได้ถึง 1.4 เมตรนั่นเองนะครับ การออกแบบและส่วนประกอบนะครับ ก็จะเป็นพลาสติก ABS นะครับ แล้วก็ผสมกับอลูมิเนียมนะครับ ตัวน้ำหนักตัวนี้เนี่ยน้ำหนักเพียงแค่ 339 กรัมเท่านั้นนะครับ ถือได้นานยิ่งขึ้นนะครับ โดยที่ไม่เมื่อยล้านั่นเองนะครับ คุณสมบัตินะครับ ข้อที่ 1 ก็คือสามารถยืดขยายได้ถึง 1.4 เมตรนะครับ แล้วก็ทำให้เล็กสุดได้ที่ 30 เซนติเมตรนะ มีข้อต่อประมาณ 6 ข้อนะครับ และเพียงแค่เราดึงขึ้นมานะครับ ก็จะสามารถขยายตัวไม้ได้เลยนะครับ ได้ถึง 1.4 เมตรเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเก็บภาพวิวนะครับ หรือจะตั้งกล้องถ่ายตัวเองนะครับ ตัวนี้สบายครับ การใช้งานก็คือจะมีข้อต่อนะครับ Quick Release นะจะทำให้เราเนี่ยปลดกล้องได้เร็วมากนะครับ นี่ครับเพียงแค่เรากดปุ่มตรงนี้นะ แล้วก็หมุนนะครับ แล้วก็เราก็จะสามารถแยกกดออกมาได้แล้วนะครับ พอจะใส่ก็แค่ใส่ให้ตรงนะครับ แล้วก็หมุนแค่นี้ก็แน่น ในส่วนหัวข้อต่อที่เขาให้มาก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ก็คือใช้ต่อสำหรับกล้อง Action Cam นะครับ ส่วนต่อขยายนี้เป็นสิ่งที่ผมสร้างมาเองนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกันนะ แล้วก็ที่ผมต่อไว้ก็จะเป็นขายึดสำหรับ Insta 360 นะครับ ในส่วนของการใช้งานข้อต่อมานะครับ ก็คือการใช้ขาตั้งนั่นเองนะครับ ในส่วนของปลายขาตั้งนะครับ ก็จะมีแผ่นยางนะครับ เพื่อกันลื่นนะครับ เวลาเรากางขาตั้งออกนะ เวลาเราจะใช้เราแค่กางส่วนนี้ออกนะครับ มันจะมีเป็น3ขานะ เราก็กางออกก่อน ทีนี้นะครับก็จะลืมบอกไปอันนี้เราต้องหมุนวงแหวนนี้ก่อนนะครับ หมุนเพื่อที่เราจะสามารถปรับอันนี้ได้นะ พอเราหมุนออกเสร็จเราก็จะปรับได้ ทีนี้เราก็สามารถดึงออกมานะครับ ขาตั้งก็จะขยายครับ ขยายได้สุดถึงนี้เลยนะครับ ใครที่อยากได้ความมั่นคงนะครับ ก็แนะนำให้ปรับลงมาต่ำสุดเลยนะครับ ส่วนด้านบนก็ยังขยายได้เหมือนเดิมนะการเก็บก็ง่ายนิดเดียวนะครับ เราแค่ดึงตรงนี้นะ แล้วก็จับด้านล่างไว้นะ แล้วก็ดึงขึ้นไปสุดนะครับ ตรงนี้ก็จะมีล็อกของมันนะครับ แล้วก็แค่บีบเข้าไปนะ แต่ว่าก็ระวังนิ้วนะครับ อาจจะหนีบมือได้นะ เดี๋ยวเรามาสรุปในส่วนของข้อดีกันนะครับ ข้อดี ของเขาก็คือมีน้ำหนักที่เบานะครับ แต่ก็ยังคงด้านความแข็งแรงอยู่นะครับ แล้วก็การใช้งานนะครับสะดวกสบายนะครับ การจับถือก็ถือได้มั่นคงนะครับ แล้วก็ในส่วนของการ ปรับองศาได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความสูงนะที่เราปรับได้ถึง 1.4 เมตรเลยทีเดียว แล้วก็ ข้อต่อที่เป็นของกล้องแอคชั่นนะครับ สามารถปรับขึ้นลง ของมุมกล้องได้นะ สังเกตนะครับก็คือ ในส่วนของขาตั้งเนี่ยเราไม่สามารถปรับความยาวได้นะ ปรับความยาวความสั้นได้อย่างเงี้ยเราไม่สามารถทำได้ ในส่วนนี้ก็ทำได้แค่กางออกมานะครับ สามารถเลือกระดับได้แค่นั้นนะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ การระวังตอนที่เรากำลังเก็บนะครับ ก็ระวังหนีบนิ้วหนีบมือกันไปบ้างนะ ถึงในส่วนของราคาแล้วนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 749 บาทนะครับ 749 บาทสามารถหาซื้อได้ทางออนไลน์ต่างๆนะ หรือจะเป็นร้านกล้องนะ ก็สามารถเข้าไปซื้อได้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ โดยขาตั้งกล้องนี้นะครับ เหมาะสำหรับการใช้งานทั้งในโหมด ถ่าย vlog นะครับ และการถ่ายภาพที่ต้องการความเสถียรในการตั้งกล้องนะ ก็คือ ทำให้กล้องมีฐานที่มั่นคงนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน